สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ Toyota Commuter ค่ะ 2012 เครื่อง 2.7 เบนซิน ราคา 499,000 บาท standard ป้ายแดงมาเลยนะคะ เบาะนะคะ มี 4 แถว CNG จากโรงงานนะคะ นี่ค่ะ แก๊สโซฮอล์95 เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ได้ เบนซินได้ ติดเติมแก๊สได้นะคะ ภายในนะคะ ภายใน 4 แถว มีชุดคอนโซลด้วย เดี๋ยวพี่ขวัญหุ้มให้ใหม่เรียบร้อย ถ้าใครเอารถตู้ปี 2012 เบนซิน พี่ขวัญแถมทีวีติดให้อีก 1 เครื่องด้านบน เพราะมันไม่มีนะ เดี๋ยวพี่ขวัญแถมให้ด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชม พื้นเนี่ย standard มาเลย สวยๆไม่มีย่น ไม่มีบุบ ไม่มีชำรุด นอนได้เลยอะค่ะ นอนได้เลย และบอกเลยรถล็อตนี้นะคะ รถล็อตนี้ปี 2012 เนี่ย CNG นะคะ สวยทุกคัน สวยทุกคัน ไม่มีคันไหนไม่สวยเลยท่านผู้ชม พี่ขวัญกล้าการันตี ใครซื้อไปไม่มีโดนตำหนิเลย ปี 12 นะคะ รถสวยทุกคันมาต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นล้อ standard นะจ๊ะ เป็นล้อเดิมๆล้อเดิมๆ standard จากป้ายแดง ไม่ใช่ล้อแม็ก ถ้าใครอยากได้ล้อแม็กก็ซื้อเพิ่มได้ แต่งเติมได้ ให้หล่อเข้ากันไป มาด้านข้างนะคะ อันนี้คือ CNG นะคะ CNG หรือ NGV นั่นแหละนะคะ จากป้ายแดงมาเลย แต่เขาติดตั้งในมาตรฐาน เขาจะหุ้มอย่างดีเลยค่ะท่านผู้ชม หุ้มอย่างดีเลยนะคะ แก๊สจะเป็นสีเหลือง ถ้าซูมตรงนี้จะเห็นนิดนึง ถังสีเหลืองนะคะ ตะเข็บเดิมอาร์ตเดิมหมดเลย กลมดิ่งหมด ไม่มีชน ไม่มีเบี้ยว ไม่มีตำหนิเลยนะคะ คันนี้สวยจริงๆอ่ะ ฝากระโปรงนะคะ สวยมากเลยนะคะ ไม่มีเบี้ยว ไม่มีโดนตำหนิ ไม่มีอัด ไม่มีแรงกระแทก ไม่มีทุบนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย ด้านข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถนะคะ ตัวนี้ตีโป่งลายตรงนะคะ ตีโป่งลายตรงนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลายจากโรงงาน ซึ่งพี่ขวัญพูดเสมอเลยว่า ถ้ารถกระแทกมาคุณตีคืนไม่ได้นะคะ คุณตีคืนให้เป็นแบบเดิมไม่ได้ รับรองไม่มีวันเหมือนเดิมนะคะ ข้างหน้าคอนโซลนะคะ ใหม่กริบไม่เหมือนมันไม่โดนแดดมาเลยนะคะ ใหม่กริบจริงๆ ไม่โดนแดดโดนลมมาเลยหรือไงรถคันนี้นะคะ ถือว่าสวยจริงๆเลย อันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตร ใบเช็คแก๊สเอ่ยใบอมกเอ่ยสติกเกอร์เอ่ยอะไรอยู่เอ่ยครบหมด ไม่มีชำรุดเสียหายนะคะฝากระโปรงเดิมกิ๊บเดิมนะคะท่านผู้ชม หม้อใส่คลิกนะคะมาได้เลยคันนี้ใครเอาไปก็ไม่มีผิดหวังเดี๋ยวพี่ขวัญเช็คสายพานหน้าเครื่องให้ด้วยนะคะคันนี้ส่งอยู่จัดเต็มนะไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว เก็บเงินไว้ใช้อย่างอื่นจัดเต็มไม่ใช้เงินแม้แต่บาทเดียวส่งอยู่ 9,000 กว่าบาทค่ะ 9,000 ถึง 10,000 นะคะคันนี้ 9,000 ถึง 10,000 สวยจริงๆเลยนะมาดูก่อน ไฟก็ยังสวยกิ๊กเห็นไหม นี่รถเดิมๆเลยนะไม่มีแปลงหน้า ไม่มีแปลงหลังเนี่ยค่ะถ้าเป็นปี 12 มันจะไฟย้อยละ มันจะย้อยตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ อลูมิเนียมเดิมนะคะไม่มีเปลี่ยนแปลงมาเดิมๆจากเจ้าของเดิมมาเลยไม่มีชำรุดเสียหายนะคะวันนี้ลาก่อนนะคะกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้สวัสดีค่ะ